มีคนเคยบอกว่าถ้าน้องหมาเขาถูกเอามาปล่อยตรงไหนเขาก็จะนอนรออยู่ตรงนั้น เจ้าน้ำตาลก็เช่นกันค่ะ ถูกเอามาปล่อยที่หน้าหมู่บ้านเมดทาวน์ ทุกวันน้ำตาลจะเดินเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อขออาหารกิน แต่ว่าคนในหมู่บ้านเขารังเกียจค่ะ เจ้าน้ำตาลก็รู้ตัว ตอนกลางคืนจะออกมานอนที่ถนนหน้าหมู่บ้าน จนคืนหนึ่งตอนดึกๆ รถเลี้ยวเข้าหมู่บ้านเขามองไม่เห็น น้ำตาลโดนเหยียบที่ขาหลังค่ะ น้องสาวใจดีท่านหนึ่งพาน้ำตาลไปรักษาและพากลับบ้านไปพักพิงชั่วคราว ทุกๆวันน้องสาวใจดีจะป้อนยาให้กับน้ำตาลและพาออกมาเดินที่หน้าหมู่บ้านบ้างค่ะ แต่พอจะกลับเข้าบ้านน้ำตาลไม่ยอมเดิน จึงต้องอุ้มน้ำตาลกลับเข้าไปในบ้าน แต่ก็ได้แต่นอนที่หน้าบ้านนะคะ เพราะว่าในบ้านมีน้องหมาพุดเดิ้ลซึ่งจะเห่าน้ำตาลเสียงดังมากเลยค่ะ หนูขอให้ทุกท่านที่เห็นคลิปนี้ ช่วยกันแชร์คลิปออกไป เผื่อว่าเจ้าของเขากลับมาเห็นเจ้าน้ำตาล อาจจะเปลี่ยนใจค่ะ เอาเจ้าน้ำตาลกลับไปดูแลเหมือนเดิม หรือว่าบ้านของท่านใดมีพื้นที่ ขอให้น้ำตาลได้ไปอยู่ด้วยได้ไหมคะ เจ้าของเขาจะรู้ไหมว่าน้ำตาลลำบากแค่ไหนต้องนอนตากยุงตากฝนค่ะ